มีไฟตรงไหน โอ้โหเอาถอย เอาถอยเลยบึนบึนบึน บึนโอ้ยมันจะชนกันแล้วนะ เอาถอยเกียร์ถอยอยู่ตรงนี้ฝั่งนี้นี่บึน บึน บิดเลย เออนั่นแหละมันจะถอยเออ อ่า
เดินหน้า
ถอย
กดปุ่มเดินหน้า
เอาถอยอีกเอาบนหน้าเอาปึ๊บเอา
อีกอีกครั้งหนึ่ง
อ่าอ่า
ไม่ใช่
โอ้โห
เออได้หมดแล้วกดกดขึ้นนี้กดขึ้นเออนั่นแหละไปเหยียบ
โอ้โห จะชนกันแล้วเนี่ย โอ้โหรถคันนี้จะขี่ไปโรงเรียนใช่ไหมครับ
อันนี้เขาตั้งแล้วนี่ย่าย
จะขี่ไปโรงเรียนใช่ไหมเนี่ย
เขาเขาเขาตั้งตั้งในบนพอๆกัน
เอา กดปุ่มนี้ถอยกดปุ่มนี้ถอยโอ้ยไม่โอ้โหเลี้ยวอย่างนี้เลยเอาไปสิไปเลยครับเลย
ว่าให้ได้ให้ได้ก้อยอะไรให้ได้ก้อย
บืนมือ
ว่าว่าขัดว่ากันแล้วมันบ่ไป
ไปแล้ว <laughs> โอ้โห ว้าย มันจะชนกันเนี่ยเบรกใช่ไหมถอยเลยถอยเกียร์ถอย โอ้โห ว้าย ไปต่อ โอ้โห มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
ช่องขาอาจารย์อะไร
ครับ สวัสดีครับสวัสดี เอฟ ซี ยามเช้าเก้านาฬิกา ได้เวลากินข้าวอีกแล้วครับ นี่ครับ เมื่อวานนี่เฮ็ดต้มจับฉ่ายเนาะแม่เนาะ มื้อนี้ก็พร้อมเสิร์ฟ พูนนะโอ้ยมีหยังในอีเมลเฮาบ่ได้ พร้อมเสิร์ฟพร้อมเสิร์ฟ โอ้หมอว่าไงเลย จังสี่ล่ะผู้เฒ่ากินง่ายมานี่ลูกถือให้
ตักตัวเดียวพอเนาะ
อืม นี่
มันยังเพิ่มอีกเนาะ
จัง จังสี่ล่ะผู้เฒ่ากินง่าย แขวดียำ ก็ต้องเน้น ยำแบบ ลิเลียลิเลีย อื่นเอียก นะครับ นี่ นาน โอ้ข้าวเจ้าสวยๆ อืม เอาตักอีกบ่ตักอีกถ้วยหนึงแม่ถ้วย
มันจะว่าอ่านกัน
หมูมันบ่อังกันดอกมากองเขามาพี่ให้ลูกมา
มันเวียงมันเวียงโอ้ยนั่นนั่นเวียงอีกแล้ว
โอ้ ย
โอ้ย ก็โขงาม้
โอ
คือเวียงดีเถอะวะ
ย อืม จับชายหมอเบลเลอเลย อือหือ
กินผักต้มกินผัก
อีแม่ข่อย อีแม่พูดเรื่องเดียว
ตั้งตั้ง
อืม
เราไปกวดบ่นอนให้ลูกเคยแล้ว
บ่ กวดบ่นอนให้ลูกเขยบ่ ดีแท้ มาได้แม่เฒ่า
เดี๋ยวเราก็ลงมา
มาได้แม่เฒ่าดีแท้ ไปกวดบ่นอนให้ลูกเขยมา <laughs> เอา พอเกิดมันเฮีย
สองเทื่อตัว
เอ้ยบ่
อืมคำมันคำมันตะก้อนในสูงอีก
ยายเลย
อืม
ยายเด็ก
เอา
ตักมาอีกอะไรลูก พัน
สองถ้วยแล้วเอา
ตัวลั่นเตา
เอาใจละซ่อนเฮา
อืม
ก้อน
เอิ้นกินข้าวอีกแล้วอีแม่ข่อย
อันนี้
อีแม่ข่อยเอิ้นกินข้าวอีกแล้ว
แย่อันนั้นป่นปลาแห้งอันนี้ป่นกบ
อันนี้จับฉ่าย
อันนี้หมกไข่ปลา
อันนี้หมกไข่ปลา
ซุปเปอร์เกียปิ้ง
ซุปปลาเคีย
ย่างเอาดิ
อันนี้เนี่ยให้แมงแม่นี่
ป่นแห้ง
ป่นแห้ง
เพื่อจะสู้งานต่อไป
อันนี้ป่นกบ
อันนี้สตอครับสตอ
ได้สตอใส่
โอ
ใบใบม่วง
้
โอ้ย
สตอ
สตออีสานสตออีสานนี่พอ
กำลังเดินทาง ไปเกษตร
เราบ่มีหน่วย
อืม โอ้ ดังไฟมืดมือเลยมื้อนี้แม่ข่อย
แม่หนาบกพ่อหมองเสาเหงาหงอยเลยเราหิว
เออ
ผมเขาเจ้าได้ เปิดไฟ
แปลวหรอ
เห็นหุงอยู่มั้ง
เห็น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 คน
เอานี่ผักนี่
คนสวยเรียกคนสวยมากินข้าวหน่อยคนสวย
ไฟลันบาทป่ะแม่ ไฟลันบาท ไฟดับตัวไหน
อืม
อืมรับยังไง
อืม
รับมันสิโอ้ปะนั่นแหละอีหลา
สู้สสตอไต่มันแสบมันบ่
แม่
แสบหลาย โอ้ยมาแล้วรถสวยมาแล้ว โอ้ยรถสวยมาแล้ว
ตลาด
โอ้รถสวยมาแล้วรถสวย
มาตลาด
โอ้ ย
อันนี้ใส่หนึ่งบ่ได้บ่ใส่บาทบ่ส่งลงได้บ่จัน
เขียดอยู่ไหน
แม่นครับใช่เลย
ใช่บ่แบบดากี้
เอ
เขียดอยู่ไหน่
ดากี้
อพระธรรมยุทธ์อ่ะ
ทำ
เขียดอยู่ไหน
บ่ดากี้
เนี่ย
ผู้ใดเห็นแข้งไว้
ใส่ปลาลูก
เราใส่
มันเปล
เราส่ง
ไม่ได้ยังก่อน
ไม่เผ็ดไม่เผ็ดไม่เผ็ดอร่อย
ไอ้ดากี้
ส่งเลยเลย
อร่อยไข่กินไข่
ร่วมกันคุกคุกคุกเลย
ซุ่มพิ ซุ่มพิการแข้งหัว
ปากเอาเลย
ซุ่มพิการแข้งหัวโอ้ไม่ไหวแล้วกัน
ป้าเนี่ยกิน กินเข้าไปเดี๋ยวเห็นบักฟักแล้วเดี๋ยวหาไก่บ้านมาต้มใส่ที่นี่
ที่เจ้าซื้อมาเนี่ยหมกเดี๋ยวนี้
ว่าผมก็เลยถามหมู่สนอกอาจารย์
เจ้าไปตลาดบ่มีอีหลุม
ข้าวมายัง
เอาเรื่อง มากัน
ปลาเกี่ยวไปหยัง
ไปตลาดอันนี้ร้อยตลาด
ระบายเขาสิกินผัก
ใบสมม่วงสมใครดิ
เอาไปอันนั้นเด้อ
แกงหมูชะมวงนี่มือนี่วะหมูชะมวงปะใบชะมวงปะเนี่ย
เนี่ยแม่น เขาสิต้มใส่ปลาไหม
เจ้าอัน
คนอาหารภาคใต้
อ
เขากิน
ต้มใส่ปลาทูนะ
ืม
ติ้วกิน
ยังก็ยาย
เขาติ้วมาต้มป่น
อืม
ติ้ว ติ้วบ่ ติ้วพวกผมมาเก็บใส่ป่นประจำ
มากินกับป่น
ลองเบิ่งแม่ใบชะม่วงแซ่บสมดี
ต้มใส่ปลาแห้งแซ่บจ้ะ
แม่นปะ
แม่น
สมจีนเลยไหมนี่ไหม
ต้มปลานิ่นตัวใหญ่มึงเนี่ยไปนั่ง
ใบสมห้งปะ บ้านเขาเอิ้นใบสมห้ง
บักม่วงสมม่วง
บ่ต้นม่วง
ต้นม่วง
ใบม่วง
ม่วง
นั่งตรง
ตรงไหน ไปกี่อยู่หน้ากับนี่เพิ่นปั๊ม
จะ นั่ง
ต้นนี้หน่วยมันก็กินกัดนี่ในมัน
ตรง
อืม
แขวเลี้ยงมัน
กระเทียมข้น เป็นหน่วยนี่ขึ้นกระเทียมข้น
ไข่ปลาไข่ปลา ไหม
น่ากิน
ใส่ไม่ใส่พริก
จะตลาด อ่ะ
ฉันจะไปไหน จำเจ้าเลยดีดิ
อืม
เอ๊ะน่ะ ปน ปนปลา